สวัสดีค่ะดิฉันพิมพ์สิริกาลวิชาป่าชุมชนคนต้นแบบที่ปรึกษาโครงการเกษตรปลอดภัยกับ ATA Product วันนี้เราลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานีบางเดื่อในกรณีของกลุ่มจิตอาสาพัฒนาบ้านเกิด วันนี้เราจะมาพบกับสุดยอดของการเป็นจิตอาสาสุดยอดของพี่น้องเกษตรกร สวัสดีครับผู้ช่วย
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผู้ช่วย จากที่เราเป็นจิตอาสาพัฒนาบ้านเกิดรณรงค์โครงการเกษตรปลอดภัยนำไทยสู่ครัวโลก วันนี้มาพื้นที่เราเนี่ย เรามาแก้ปัญหาเรื่อง เกษตรที่ทำยังไงให้ลดละ รายจ่ายเรื่องการใช้ปุ๋ยเคมี วันนี้เรามาปรับปรุงโครงสร้างกันนะผู้ช่วยเนาะ
ครับ
ผู้ช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยการทำเกษตรของผู้ช่วยแบบว่าเกษตรปลอดภัยผู้ช่วยทำไงคะ
ครับผมพวกผักปลอดภัยที่ทำกันอยู่มาตลอดก็มีพวกบุกกันอยู่ประจำก็มีพวกผักบุ้งจีน ใบมังลักผักคะน้าผักกวางตุ้งผักหมุนเวียนพวกนี้แหละครับ ทำผักก็ทำส่งทางตลาดนะครับ
ปัญหาที่เราเจอก็คือปัญหาดินเป็นกรด
ใช่ครับผม
ปัญหาเรื่องดินโดยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะผู้ช่วยเนาะ
ครับ
ที่วันนี้เราจิตอาสาพัฒนาบ้านเกิดเราเนี่ยเราก็มารณรงค์เรื่องการปรับปรุงโครงสร้างดินทำให้มันดินมีชีวิตทำให้ดินดิ้นได้
ครับ
โดยการนำของ อาจารย์พิมพ์นี่แหละค่ะที่เข้ามาช่วยเลยเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างดินโดยที่เอาสินค้าของ ATA Product เข้ามาช่วย
ครับ
มันก็จะช่วยดึงลดต้นทุนยับยั้งพวกเชื้อราแบคทีเรีย
ครับ
ผู้ช่วยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญในการปรุงดิน
ใช่ครับผมเพราะว่าเป็นการปรับปรุงดินก่อนเพาะปลูกเพื่อพืช ที่เราปลูกเนี่ยจะได้นำสารอาหารไปกินเพื่อการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ของผัก
แล้วมันช่วยลดอะไรให้กับผู้ช่วยคะลดเรื่องอะไรบ้าง
ก็ช่วยได้เรื่องการลดต้นทุนการปลูกแล้วก็เรื่องการดูแล
ยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงลดลงไปและนี้มันก็ส่งผลถึงคนกินเนาะก็ได้กินผักปลอดภัย
ใช่ครับผม ครับผม ใช่ครับ
เรียกว่าอย่างน้อยเราแปลงนี้เรายังไม่ได้เป็นอินทรีย์ 100% แต่เราก็ยังใช้ปุ๋ยเคมี
ครับผม
ปุ๋ยเคมีไม่ได้เป็นสิ่งที่อันตรายแต่เป็นปุ๋ยเคมีที่เป็นตัวพืชขาดไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ก็ได้ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองจากซูเปอร์ฮีโร่ซองสีทอง เพื่อที่จะช่วยฉีดบำรุงต้นให้เรื่องการแตกกิ่งแตกกอเนาะ
ครับผม
แต่ตัวพระเอกคู่นี้ก็คือในตัวสมายทีกับทิเป้ซองสีเงินนี่ก็จะช่วยเรื่องดูแลของการปรับปรุงโครงสร้างดินและสามารถปลูกโดยที่1เชื้อราไม่ลงของเรา
ครับผม
ป้องกันพวกหนอนแมลงเนาะค่ะผู้ช่วยผักบุ้งเราอายุเท่าไหร่ละคะเนี่ย
ครับผมผักบุ้งจีนนี้อายุวันนี้15วันนะครับเราเริ่มปรับปรุงดินใช้2ตัวนี้ฉีดพ่นเพื่อปรับปรุงดินแล้วก็ดำเนินการหว่านเม็ดผัก ตอนนี้ได้15วันแล้วนะครับก็ความสวยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้ได้เลยนะครับ
ไม่มีเชื้อราเนาะไม่มีเชื้อราไม่มีใบขาว
ไม่มีเชื้อราไม่มีไข่ใบขาวไม่มี
หนอนแมลงไม่กวนเลยเนาะ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะดำเนินการฉีดตัวนี้
ครับ ฉีดตัวนี้ใช่ไหม ฉีดตัวนี้กับตัวนี้
พร้อมกับตัวนี้ฉีดพ่นทางใบเพื่อที่จะให้มัน
เพื่อที่ เจริญเติบโต
เจริญเติบโตให้ทันต่อการเก็บเกี่ยว
หลังจากฉีดตัวนี้ไปอีกกี่วันผู้ช่วยจะเก็บ
หลังจากฉีดตัวนี้ไปแล้วอีก 5-6 วันเริ่มเก็บเกี่ยวได้ครับผม ซึ่งรวมแล้วผักก็จะอายุประมาณ 21-22 วันครับ
21-22 วันเราก็สามารถได้เก็บถอนได้ตังค์แล้วเนาะ
ครับผมใช้แล้วสวยดีครับผักโตแล้วก็ไม่มีโรคใบจุดใบลายแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีครับผม
อยากจะให้ผู้ช่วยบอกกับพี่น้องเกษตรกรว่าหันกลับมาใช้แบบนี้ดีกว่า
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกผักด้วยกันทั้งหลายนะครับก็อยากจะให้มาใช้พวกผลิตภัณฑ์จำพวกนี้มาปรับปรุงคุณภาพดินเพื่อลดการใช้สารเคมีทำให้ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือจะเป็นสารเคมีกำจัดแมลงนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนและก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคครับผมทิศเป้พามารวยจ้า